Magic Pattern เลือกแล้วโหลด พิมพ์แล้วตัด เย็บแล้วใส่ ง่าย ไว ดีต่อใจ มือใหม่ก็ทำได้ ที่เสื้อชิ้นหน้านะคะ เราจะต้องทำการพับสาบกระดุมก่อนค่ะ เราจะพับขอบเข้ามานะคะ 1 เซน แล้วก็พับอีกครั้งนะคะ ตามเส้นพับทบตรงนี้ได้เลยค่ะ สำหรับใครที่อยากให้สาบกระดุมเนี่ยมีความอยู่ทรงนะคะ สามารถรีดผ้ากาวได้นะคะ ที่เห็นในคลิปนี้คือผ้ากาวสาลูตัดเป็นแถบความกว้าง 3 เซนนะคะ เวลาเรารีดเนี่ยเราก็จะ รีดยาวตลอดตัวเสื้อนะคะ แล้วก็ ให้ชิดกับเส้นพับทบตรงนี้นะคะ ซึ่งสามารถใช้ผ้ากาวเยลซี่ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าผ้ากาวเยลซี่เนี่ยก็จะมีความนุ่มนิ่มยืดหยุ่นได้มากกว่าสาลูค่ะ รีดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเย็บยึดขอบ ตรงสาบกระดุมไว้นะคะ ห่างจากขอบผ้าเข้ามา 2 มิลลิเมตร ทางด้านนี้แล้วก็ด้านนี้เลยค่ะ ตอนเริ่มย้ำตะเข็บด้วยนะคะ เย็บอีกด้านหนึ่งเลยนะคะ เย็บสาบกระดุมที่ชิ้นหน้าทั้ง2ชิ้นเลยนะคะ ต่อไปจะเย็บต่อตะเข็บไหล่นะคะ ประกบชิ้นหน้ากับชิ้นหลังนะคะ หันด้านถูกเข้าหากัน จับตะเข็บไหล่ให้ตรงกัน ขอบผ้าเสมอกัน แล้วก็กลัดเข็มหมุดค่ะ เย็บตะเข็บ1เซนนะคะ แล้วก็โพงให้เรียบร้อย รีดล้มตะเข็บไปทางชิ้นหลังนะคะ ก่อนจะเย็บเก็บคอเสื้อด้วยการกุนนะคะ เราจะเย็บกันยืดก่อนค่ะ โดยที่เย็บเป็นเส้นตรงนะคะ ขนานกับขอบผ้าห่างจากขอบผ้าเข้ามา 7 มิลลิเมตรค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะก็จะช่วยให้ตอนที่เรากุ้นเสร็จแล้วเนี่ย คอไม่ยืดย้วยพลิกออกมาด้านนอกนะคะ ตะเข็บตรงนี้ล้มมาทางชิ้นหลัง แล้วก็ระวังอย่ายืดคอเสื้อค่ะ ป้อนผ้าให้โค้งไปตามขอบผ้าเลยนะคะ ตอนช่วงโค้งก็จับให้โค้งนะคะ เราจะไม่ฝืนดัดผ้าให้ตรงนะคะ ทำแบบนั้นเนี่ยผ้าจะยืดนะคะ เราจะกุ้นเก็บคอเสื้อด้วยวิธีกุ้นหลบนะคะ ตัดผ้ากุ้นนะคะ ความกว้าง 3 เซน ส่วนความยาวก็ประมาณ 1 เมตรถึงเมตร20นะคะ หรือว่าตัดหลายเส้นแล้วก็เย็บต่อกันให้เรียบร้อยนะคะ คว่ำด้านถูกลงบนตัวเสื้อ ให้ปลายผ้ากุ้นเนี่ยเลยออกไปก่อนประมาณ 3 เซนนะคะ จากนั้นก็กลัดเข็มหมุดค่ะ ให้ขอบผ้าเสมอกัน เมื่อมาถึงช่วงโค้งของคอเสื้อนะคะ จับขอบผ้าให้เสมอกัน แล้วก็ดึงเฉพาะผ้ากุ้นเล็กน้อยค่ะ นิดเดียว แล้วก็กลัดเข็มหมุด ไปอีกนิดนึงนะคะ จับขอบผ้าให้เสมอกัน แล้วก็ดึงเฉพาะผ้ากุ้น วิธีนี้ก็จะช่วยให้การกุ้นคอเนี่ยไม่ยืดย้วยแล้วก็พลิกออกไปด้านนอกค่ะ กลัดตรงตะเข็บไหล่นะคะ แล้วก็ค่อยๆดัดผ้ากุ้นไปตามส่วนโค้งของคอเสื้อ ดึงนิดเดียวค่ะ ต้องเบามือนิดนึงนะคะ ก็กลัดต่อไปจนรอบเลยค่ะ ตัดปลายผ้ากุลที่เกินออกเลยนะคะ จากนั้นก็เย็บยึดไว้นะคะ ตะเข็บ1เซนติเมตร ตอนเริ่มย้ำตะเข็บด้วยนะคะ ค่อยๆป้อนผ้าให้โค้งไปตามคอเสื้อค่ะ เราจะไม่ดัดหรือว่าฝืนผ้าให้ตรงแบบนี้นะคะ ถ้าเราดึงผ้าเนี่ยมันจะทำให้คอยานได้ หมุนปรับทิศทางไปตามคอเสื้อค่ะ ค่อยๆเลี้ยวโค้งไปตามช่วงมุมตะเข็บไหล่นะคะ เล็มปลายผ้ากุนให้เลยจากสาบออกมาประมาณ1เซนนะคะ ทั้งสองด้านเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ต้องพลิกดูก่อนนะคะว่าที่เราเย็บผ้ากุนไปเนี่ยมีตรงไหน พับจีบย่นที่ผิดพลาดหรือเปล่านะคะ ถ้าโอเคเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะ คลิปตะเข็บค่ะ ให้เหลือครึ่งเซน เล็มตะเข็บแล้วนะคะ เราก็จะคลิปตะเข็บบริเวณส่วนโค้งรอบๆคอเสื้อเลยค่ะ ต่อไปเราจะเย็บกดตะเข็บนะคะ พลิกผ้ากุ้นขึ้นทับตะเข็บไว้นะคะ เย็บห่างจากรอยต่อผ้าเข้ามา 2 มิลลิเมตรค่ะ เส้นเย็บเนี่ยจะเย็บยึดผ้ากุ้นกับตะเข็บไว้แบบนี้นะคะ ตอนเริ่มย้ำตะเข็บด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ พับปลายผ้ากุ้นเข้ามาค่ะ พับเก็บเข้ามาแบบนี้นะคะ แล้วก็พับขอบลงมา แล้วก็ พับอีกครั้งนะคะ ให้ตรงกับรอยต่อผ้าเลย ผ้ากุ้นก็จะหลบอยู่ด้านในนะคะ กลัดเข็มหมุดไว้ มองด้านนอกจะไม่เห็นผ้ากุ้นเลยค่ะ กลัดที่ ปลายผ้ากุ้นแล้วนะคะ ก็มากลัดที่ ตะเข็บไหล่ พับขอบผ้าลงแล้วก็ พับอีกครั้งนะคะ ตรงรอยต่อผ้า ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นมุมโค้งนะคะ เราจับให้เฉพาะตรงที่เราจะกลัดเข็มหมุดเนี่ยเรียบตึงก่อนนะคะ แล้วก็ กลัดเข็มหมุดยึดไว้ จากนั้นก็มาทำช่วงที่เหลือค่ะ โดยที่เฉลี่ยมาที่กึ่งกลางก่อน ให้ช่วงที่เราจะกลัดเข็มหมุดเนี่ยเรียบตึง แล้วก็กลัดยึดไว้ แล้วก็ มาระหว่างเข็มหมุดนะคะ เกลี่ยผ้าด้านล่างให้ช่วงที่กำลังจะกลัดเข็มหมุดเนี่ยเรียบตึงค่ะ ซึ่งก็จะโค้งไปตาม รูปทรงของคอเสื้อ ทำชิ้นหน้าแล้วนะคะ ต่อไปทำ ที่ชิ้นหลังนะคะ เริ่มจากกึ่งกลางก่อนนะคะ พับ เก็บขอบผ้ากุลแล้วก็ พับอีกครั้งนะคะ จากนั้นก็มาเฉลี่ยที่กึ่งกลางค่ะ แล้วก็มาเฉลี่ยอีกทีหนึ่ง ต่อไปก็ ทำอีกฟากหนึ่งนะคะ เย็บยึดไว้นะคะ ห่างจากขอบผ้ากุ้น 2 มิลลิเมตรค่ะ ตอนเริ่มเราจะเริ่มด้านในนิดนึงนะคะ เราค่อยถอยไปด้านหลัง จับปลายด้ายไว้นะคะ จับให้โค้งไปตามคอเสื้อนะคะ เวลาหมุนปรับทิศทางก็คือเอาเข็มปักลงก่อน แล้วก็ยกตีนผีนิดนึง แล้วก็ค่อยๆหมุนผ้าค่ะ ตรงนี้นะคะ จับช่วงที่เรากำลังจะเย็บให้เรียบก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆจับผ้าค่ะ ค่อยๆจัดใหม่ ให้ช่วงที่กำลังจะเย็บเนี่ยเรียบนะคะ มันมาย่นด้านหน้านิดนึงเนี่ยไม่เป็นไรนะคะ เย็บไปทีละนิดแล้วก็ค่อยๆจับผ้าค่ะ แล้วก็ดัดโค้งไปตามคอเสื้อ ต่อไปเราจะทำรังดุมนะคะ ต้องใช้ตีนผีทำรังดุมค่ะ อุ่นใช้จากคอมพิวเตอร์แล้วก็สามารถทำรังดุมได้ใน1ขั้นตอนนะคะ อุ่นก็จะใส่กระดุมไว้ที่รางด้านหลังของตีนผีค่ะ ติดตั้งตีนผีทำรังดุมเลยนะคะ เอาปลายด้ายบนสอดเข้าไปใต้ตีนผี ดึงก้านทำรังดุมลงมานะคะ แล้วก็เลือกลายเย็บรังดุม ที่สาบกระดุมด้านขวานะคะ จะมี สัญลักษณ์ที่เราทำไว้อยู่นะคะ ถ้าปกติเราทำรังดุมจากด้านล่าง แล้ววิ่งขึ้นไปด้านบนเนี่ย ปกติแล้วตีนผีจะไม่สามารถปีนตะเข็บหนาๆได้นะคะ ทำให้รังดุมเสีย อุ่นก็เลยจะเย็บจาก ด้านนี้แทนค่ะ สอดผ้าไว้ใต้ตีนผีนะคะ แล้วก็ให้จุดเริ่มต้นเนี่ยโผล่อยู่ในช่องของตีนผี เล็งกึ่งกลางด้วยนะคะ วางตีนผีลงแล้วก็ หมุนเข็มลงค่ะ จากนั้นก็ เย็บรังดุมได้เลย เรียบร้อยแล้วนะคะ อันต่อไปเนี่ยอุ่นก็จะเริ่มจากฝั่งนี้วิ่งขึ้นด้านบนเหมือนกันค่ะ ทำต่อไปให้ครบทุกตำแหน่งค่ะ วิธีเจาะรังดุมนะคะ เราจะต้องกลับ เข็มหมุดไว้ที่ปลายของรังดุมก่อนค่ะ แล้วก็ ใช้ที่เลาะด้ายนะคะ เลาะยาวขึ้นไป ไปให้สุดถึงเข็มหมุดเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะหาตำแหน่งกระดุมกันค่ะ วางชิ้นสาบกระดุมนะคะ ให้เกยกัน กึ่งกลางตรงกันนะคะ แล้วก็ กำหนดตำแหน่งติดกระดุมค่ะ ติดกระดุมด้วยจักรเย็บผ้าหรือว่าสอยมือนะคะ